สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมตามเคยนะครับ เต๊ะอมตะพระเครื่อง VIP นะพี่ EP นี้เป็น EP ที่ 262 แล้วนะครับผม องค์ละ 500 บาททุกรายการนะ ปลายทางบวก 50 นะพี่ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาหาน้องได้เลยที่ช่องทางนี้เลยนะพี่ 0633157252 นะผม หรือแอดไลน์หรือจะสแกน QR Code มาก็ได้นะพี่ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับพี่ๆ นี่นะครับช่องทางการติดต่อ เรามาชมกันองค์ที่ 1 เลยนะครับผม องค์ที่ 1 นะเป็นพระสมเด็จนะพี่ พระสมเด็จนะครับ ด้านหลัง เยี่ยมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่ 2 เป็นหลวงพ่อปานนะพี่ พิมพ์ขี่ไก่นะครับ หางพวง ลงรักเปียกทอง ด้านหลังนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะพี่ เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่ 3 พระซุ้มกอนะครับ ลงรักปิดทองนะพี่ ลงรักปิดทองเก่านะครับผม เรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 4 พระสมเด็จนะครับ ปากน้ำ500 บาททุกรายการเลยนะพี่ๆ ปลายทางจะบวก 50 บาทนะครับผม เรามาชมองค์ต่อไป องค์ที่ 4 เอ้ย องค์ที่ 5 องค์ที่ 5 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ ลงยานะครับพี่ เหรียญพ่อกันลงยา ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไป องค์ที่ 6 พระผงสุพรรณนะครับพี่ ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่7องค์ที่7เป็นพระซุ้มกอนะพี่ หมูลูกแป้งนะพี่ พระเนื้อดินนะครับซุ้มกอ เรามาชมองค์ต่อไป องค์ที่8องค์ที่8เป็นพระรอดนะพี่ พระรอดนะครับ หลวงดำนะพี่ ลงรักปิดทองเก่านะครับ ด้านหลังนะครับ เราไปชมองค์ต่อไปนะพี่ องค์ต่อไปองค์ที่9นะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับผม ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่10องค์ที่10เป็นหลวงปู่ศุขนะพี่ ด้านหลังนะครับ เราไปชมองค์ต่อไปองค์ที่11องค์ที่11นะครับเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับพี่ ลงรักนะครับปิดทองเก่า ปิดตาหลวงปู่ไข่ ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่11องค์ที่11เป็นพระรอดนะพี่ พระครูรอด ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่13องค์ที่13เป็นปิดตา หลวงพ่อแก้ว หลังยัน ลงรักนะครับ มีน้ำหนักเบานะครับพี่ไม่หนักนะครับผม <coughs> เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่14เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับพี่ เหรียญหลวงพ่อทองสุข ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่15เป็นพระลีลานะพี่ <coughs> เม็ดขนุน พระลีลาเม็ดขนุน ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่16องค์ที่16เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม เหรียญหลวงปู่ทิม เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่17 <coughs> พระปิดตานะพี่ เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่18องค์ที่18เป็น พระอะไรครับเป็นพระเก่านะพี่ น้องไม่ทราบนะพี่องค์นี้นะครับองค์ที่18เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่19เป็นนางพญานะพี่ องค์ที่19เป็นพระนางพญา ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่20องค์ที่20เป็นเหรียญโล่หลวงพ่อเดิม ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่21องค์ที่21เป็นพระกำแพงนะพี่ พระกำแพงหน้าอิฐ พระกำแพงหน้าอิฐนะพี่เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยครับ ใครถูกใจสนใจโทรมาทักมาได้เลย เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่22นางพญานะพี่ ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่23องค์ที่23เป็น หลวงพ่อปานขี่เม่นนะครับผม เนื้อเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่หลวงพ่อปานขี่เม่น เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่24เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า <coughs> ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่25เป็นตะกรุดเก่านะพี่ไม่ทราบที่นะครับผมเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ อย่าพลาดนะพี่หมดแล้วหมดเลยนะพี่ตะกรุดชุดนี้นะครับ ได้มาแค่ อันเดียวนะครับผมดอกเดียวนะครับ มีจานมีอะไรครบนะพี่ <coughs> น้องก็ไล่ครบหมด25รายการแล้วนะครับใน EP ที่262พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาช่องทางนี้ได้เลยนะพี่นี่นะครับช่องทาง นี้เลย เต๊ะอมตะพระเครื่อง VIP สนใจโทรได้ที่0633157252นะครับพี่ๆสำหรับใน EP ที่ 262 ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องนะครับผมสำหรับวันนี้น้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ <coughs>